หลายคนคงเห็นตัวอย่างใหม่ Snow White แล้วใช่ไหมครับ ผมเนี่ยยิ่งเห็นยิ่งรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันต้องพังแน่ๆเลย มันต้องแย่แน่ๆเลยในแง่ของคำวิจารณ์ในแง่ของพล็อตหนังที่ไม่ได้รักษารากฐานเดิมของ Snow White เวอร์ชันการ์ตูน แล้วคลิปนี้ไม่ใช่คลิป reaction เพราะผมคงไม่ทำ reaction ซ้ำ เพราะว่าผมเห็นตัวอย่างนี้ตั้งแต่มันหลุดออกมาแล้ว หลุดออกมานานมากแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าผมทำ reaction ก็คือเป็น fake reaction ซึ่งไม่ดีกว่า เรามาพูดถึง Snow White เวอร์ชันเนี้ยต้องชิบหายแน่ๆ เงินอาจจะทำได้เยอะ แต่ไม่ถึงพันล้านหรอก สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือการตีความ Snow White แม้ว่าจะยังไม่ได้ดูหนังเต็มๆ แต่แค่เห็นตัวอย่างก็รู้แล้วว่า Snow White เวอร์ชันนี้จะถูกเพิ่มมิติเข้ามาในเรื่องของการเป็นผู้นำที่ต้องมากอบกู้อาณาจักร ซึ่งก็เป็นเหมือนที่ Rachel Zegler ออกมาพูดว่าหนังเรื่องนี้ Snow White จะเป็นผู้นำแน่นอน ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับกับการทำหนังเพิ่มความเป็นผู้นำให้กับตัวละคร Snow White แต่ทิศทางที่เธอเป็นผู้นำดูเหมือนว่าเธอจะเป็นผู้นำที่มันจะเป็นหัวหน้ากลุ่มกบฏ กลุ่มปฏิวัติ มีความแข็งกร้าว พร้อมทำสงครามกับราชินีอยู่ได้ทุกเมื่อ เพราะดูเหมือนว่าเธอจะเป็นเสมือนนักรบเป็นฮีโร่ของประชาชน สุดท้ายเทรนด์ของการเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ไม่ดูอ่อนแอ ก็เป็นไปตามความ woke ของฮอลลีวูดสมัยนี้ ที่สร้างภาพผู้หญิงให้แข็งแรง ว่าเป็นผู้หญิงที่ต้องสามารถต่อกรกับตัวร้ายได้ สามารถต่อสู้เหมือนผู้ชายได้ สามารถสวิงดาบ สามารถขี่ม้าเพื่อมากอบกู้นี่กอบกู้นั่นได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าหนังจะทำลายรากฐานที่แท้จริงของตัวละคร Snow White เวอร์ชันของดิสนีย์ ซึ่งมันน่าเสียดายนะครับที่ดิสนีย์เลือกจะนำเสนอความแข็งแกร่งของผู้หญิง ในรูปแบบนั้นออกมา โดยเฉพาะถ้ามันผ่านตัวละคร Snow White ในเวอร์ชันของดิสนีย์เอง ผมมองว่าความแข็งแกร่งของคนเหล่านั้น มันยังมีรูปแบบของความแข็งแกร่งด้านอารมณ์ด้านความรู้สึกเหมือนกัน มันไม่จำเป็นต้องสื่อออกมาว่า คนที่จะถูกเรียกว่าแข็งแกร่ง ต้องทำตัวเองดูมีอำนาจเสมอไป และตัวละคร Snow White เอง ความเมตตาของเธอที่เธอคอยทำงานให้คนแคระคอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสัตว์รอบตัวเธอ เป็นสิ่งที่ทำให้ Snow White เป็นเจ้าหญิงที่แข็งแกร่งอีกคน ซึ่งผมได้ทำคลิปพูดวิเคราะห์ประเด็นเหล่านี้กับเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวอื่นๆในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครอยากเข้าใจประเด็นนี้มากขึ้น ลองดูในคลิปนี้ได้เลยครับ ผมเชื่อว่าประเด็นความเมตตาเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่แหละครับในหนัง Snow White เพราะว่าในตัวอย่างเธอก็มีเกริ่นออกมาบ้าง แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะถูกโยงไปที่ Snow White จะต้องไปต่อกรกับราชินี ซึ่งมันจะเป็นพล็อตการนำเสนอความเมตตาที่เชยมากๆในสมัยนี้ ที่เจ้าหญิงที่อ่อนแอต้องเปลี่ยนมาเข้มแข็งเพื่อกอบกู้อาณาจักร และมันน่าเสียดายที่ Snow White เจ้าหญิงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอ่อนแอที่สุด รอแต่เจ้าชายจะมาช่วยทำแต่งานบ้านคำวิจารณ์ที่มองข้ามความแข็งแกร่งของเธอ ในฐานะผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความอดทนกำลังจะได้ถูกสนองตามกระแส woke ใน Live Action เรื่องนี้ เพราะเธอกำลังจะกลายเป็นเจ้าหญิงที่สู้คนแล้ว โอกาสที่ดิสนีย์จะได้ส่งเสริมความแข็งแกร่งในรูปแบบความเมตตา ผ่าน legacy ที่ยาวนานถึง 80 กว่าปีของ Snow White คงจะหมดโอกาสแล้ว Snow White เจ้าหญิงดิสนีย์ที่เหมาะที่สุด และเป็นเจ้าหญิงที่เหลือที่จะถูกหยิบมาทำ Live Action เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารว่าความแข็งแกร่งรูปแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันกำลังจะถูก Live Action ผสมผสานเข้ากับความหัวรุนแรง ที่ต้องการมีอำนาจต่อกรกับราชินีเข้าซะละ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือตัว Rachel Zegler เอง ผมจะไม่พูดถึงเรื่องสีผิว Rachel Zegler แล้วนะว่าไม่เหมาะยังไงหรือ Snow White ควรจะสีผิวอะไร เพราะว่าผมพูดไปในคลิปนี้แล้ว เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นตัวฉุดหนังลงแน่นอนผมมั่นใจ เพราะจากที่ผ่านมาดราม่าแรกๆว่าโอเคอาจจะเป็น accident อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ดราม่าหลังๆมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ทำให้เธออาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ฉุดให้ความ มีชื่อเสียงของหนังได้เสื่อมเสียและดีไม่ดีชื่อเสียงของเธอที่ในแง่ลบเนี่ยอาจจะไปทำให้ Legacy 80 ปีของ Snow White ปนเปื้อนก็ได้ เพราะว่าอย่างล่าสุดที่เธอไปวิจารณ์คนที่โหวตทรัมป์เธอก็ไปแช่งให้คนที่โหวตทรัมป์ว่าจะไม่เจอความสุขในชีวิตนี้ ซึ่งนั่นค่อนข้างรุนแรงนะ เรื่องการเมืองผมคิดว่ามัน sensitive ด้วย แล้วยิ่งเธอทำแบบนี้เธอยิ่งผลักคนที่สนับสนุนทรัมป์ให้ไม่มาดูเรื่อง Snow White เพิ่มไปอีก แทนที่เธอจะไม่ออกมาพูดอะไรที่มันแรงขนาดนั้น แต่สิ่งนี้มันแรงเกินไป มันยิ่งและยิ่งเป็นช่วงที่หนัง Snow White ต้องโปรโมทยังไม่ฉายด้วย เธอยิ่งต้อง keep ภาพลักษณ์และผมคิดว่าดิสนีย์เองก็คงไม่ได้ถึงขนาดมีสัญญาว่านักแสดงห้ามพูดเรื่องการเมือง แต่ว่าอย่างน้อยในฐานะที่เธอเป็นเจ้าหญิงในฐานะที่เธอเป็นนักแสดง ผมคิดว่าอย่างน้อยเธอควรจะรู้ว่า position ของเธอเนี่ยภาพลักษณ์เธอสำคัญกับความประสบความสำเร็จของหนัง ผู้บริหารดิสนีย์เองก็ยังออกมาพูดว่า เธอคือฝันร้ายของดิสนีย์เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่อยากทำให้หนังมีการเปลี่ยนบท และดีไม่ดีการที่หนังได้มีการ reshoot ได้มีการเปลี่ยนบท ได้มีการต้องมาถ่ายซ้อมเนี่ย เธออาจจะเป็นตัวปัญหาก็ได้ ผู้บริหารเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ผู้บริหารไม่สามารถปิดปาก Rachel Zegler ได้ เพราะว่ามันคงจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสัญญา มันคงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ นักแสดงควรจะรู้ตัวเอง ขนาด Gal Gadot หรือใครต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มา aggressive เท่าเธอเลยนะครับ และอย่างต่อมาก็คือ costume แย่มาก ดูเธอก็ตลกทุกครั้งเลย ผมขอพูด Evil Queen ก่อน โอเค ลุคของ Evil Queen ลุคเนี้ยก็คงอิงมาจากการ์ตูน มันคงไม่ต้องหาข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์อะไรมาวิเคราะห์ว่าทำไมราชินีถึงต้องใส่ผ้าคลุมหัวและมงกุฎแหลมขนาดนั้น เพราะว่ามันคงเป็นความแฟนตาซีที่ต้องการอิงตามการ์ตูน ชุดนี้ผมชอบสวย ชุดนี้ก็สวย มีความเป็นนางพญา มีความเป็นตัวแม่ แต่ว่าชุดนี้ ที่เธอน่าจะอยู่ในฉากที่เธอร้องเพลง เป็นชุดที่ตลกมาก คิดว่าคอสเพลย์ราคาถูก คิดว่าเป็นชุดของนักแสดงมาสคอตในสวนสนุกดิสนีย์พาร์ค แล้วคือ Evil Queen จะใส่ลุคคลุมหัวตลอดทั้งเรื่องเลยเหรอ เธอจะไม่แบบปล่อยผมเลยเหรอ ผมรู้สึกแปลกแฮะทำไมไม่ปล่อยผมบ้างอ่ะ มีลุคปล่อยผมบ้าง มีลุคคลุมหัวก็บางชุดสิ ทำไมต้องเป็นชุด ทำไมไม่มีลุคบางชุดที่ปล่อยผมลง ปล่อยผมเกล้าผมขึ้นหรืออะไร เป็นลุคแบบนี้มันก็ดูตลกทั้งเรื่องนะครับ และมาที่ชุด Snow White อ๋อชุด Snow White คือแย่มาก แย่จริงๆ ผมพูดเรื่องสีก่อน สีของชุด Snow White ไม่รู้ว่าทีมงานตัดสินใจยังไงถึงเอาเฉดสีที่สดขนาดนี้มาให้ Snow White เพราะว่าในการ์ตูนนะครับเกาะอก Snow White หรือกระโปรง Snow White อ่ะมันไม่ได้สีออกโทนสดขนาดนี้เกาะอกสีน้ำเงินของ Snow White อ่ะไม่ได้เป็นสีฟ้าเข้มสีฟ้าแปรดขนาดนี้ มันออกกรมท่าด้วยซ้ำหรือสีกระโปรงเอง มันก็ไม่ได้เป็นสีเหลืองแจ๊สขนาดนี้ ผมคิดว่าการตัดสินใจเนี้ยมันคงผ่านการ test กล้อง test นักแสดง test กับต่างๆ มาเรียบร้อยแล้ว และเป็น final ให้สีแบบนี้ ซึ่งในฐานะคนดู ผมคิดว่าเป็น choice ที่แย่มากๆ พอมาทำให้ Snow White 1ใส่ชุดที่ดูตลกดูเป็นคอสเพลย์ราคาถูกตามงานวันเกิดคนนู้นคนนี้ 2. สีมันสดมันเด่นเกินไป มันโดดออกจากฉากมากเกินไป ลองดูฉากนี้สิครับ ที่ Snow White ใส่ผ้าคลุมสีแดง โอ้โห เธอเด่นที่สุดใน background เลยอะแล้วซึ่งมันดูแปลกเกินไป มันแปลกมากๆเกินไป และผมคิดว่าความอยากให้ดูโดด ความอยากให้ดูเด่นเนี่ย คงจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจละมั้งที่ให้ Snow White มีชุดสีเฉดนี้ ลองไปมองดูชุดของเหล่านักแสดงในดิสนีย์แลนด์สิ โอ้โห ชุดในสวนสนุกเนี่ย ผมว่ายังสวยกว่าชุดที่เป็นในหนังอีกนะ เพราะว่าเกาะอกก็ยังเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มออกกรมท่า กระโปรงก็ไม่ได้กระโปรงสีเหลืองแจ๊สขนาดนี้มีความตรงตามการ์ตูนด้วย แล้วก็มาเรื่องผม เรื่องผมเนี่ยใครคิดเนี่ย ผมเนี่ยอุบาทว์มากจริงๆนะครับ ทรงผม Snow White ยังกับผมทรงนักเรียนหญิงในประเทศไทยที่ถูกแหกผมด้วยนะ ทรงนี้อุบาทว์มากทำให้ Rachel Zegler ดูขี้เหร่ไป 1,000 เท่าเลย ไม่ว่าจะ makeup เป๊ะแค่ไหนก็ตาม ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ทำบ๊อบแบบที่บ๊อบที่มันเป็นทรงผมคลาสสิกหรืออะไร นักแสดงในดิสนีย์แลนด์ยังทำสวยกว่านี้อีก ซึ่งก็แอบคิดว่า โอเค ไม่ต้องการทำให้ Snow White ดูสวยมากเกินไปเพราะเธอเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งมีความ strong ต้องมากอบกู้บ้าน ดังนั้นเธอจะสวยเด่น ดู glam ดูติด glam ไม่ได้ มันจะคำนึงตรงนี้มันก็แอบตลกไง เพราะว่านี่คือแฟนตาซีทุกอย่างแฟนตาซีหมดเลย มีคนแคระที่เหมือนจะมีเวทมนต์มีป่าที่เหมือนจะมีเวทมนต์มีแม่มดราชินีมีเวทมนต์มันจะมาอยากคำนึงความสมจริงของ ลักษณะนิสัยอะไรทำไมไม่คำนึงถึงความสวยงามตัวละครที่ดิสนีย์จะเอาไปขายของเล่นน่ะสิ ดีกว่าไหม มาทรงผมทรงนี้เนี่ย ตลกมาก ถ้าหากว่าซื้อตุ๊กตามา หรือให้ตัดต่อ Rachel Zegler ไปใส่ชุดนักเรียนหญิงไทยมอต้นเนี่ย โอ้โห เข้าเลยครับ พูดเลย และ CG คนแคระก็ตลกมาก ดูไม่สมจริง ดูตลกดูแปลกมากๆเลยทำไมไม่เอาคนแคระจริง ๆ เป็นคนมาเล่นล่ะ กลัวนู่นกลัวนี่ไปหมด พยายามดัดแปลงตามกระแสสังคมจนหนังเละไปหมดแล้วดิสนีย์เนี่ย ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับผม คุณผู้ชมคิดยังไงกับ Snow White เวอร์ชันนี้ คิดว่ามันจะพังไหม ผมคิดว่ามันจะพังแน่ๆเลย อาจจะทำเงินได้ อาจจะไม่เจ๊ง แต่คงทำเงินไม่ถึง 1,000 ล้านเท่า Beauty and the Beast บอกเลยว่าถ้าหากว่าหนังเรื่องนี้ทำเงินถึง 1,000 ล้าน ผมจะ เอาปิ๊บมาคลุมหัว ขอบคุณที่รับชมนะครับ